สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ เจ็ดร้อยสามสิบห้า นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ เอ่อวันนี้หลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยมันมีเหรียญนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ เอ็ก อี ซี นะเหรียญต่างๆนะที่ตัวกระดานของ โอ เค เอ็กซ์ นะเขา delete นะการ delete เนี่ยเกิดขึ้นนะเพราะว่าเหรียญนั้นมันไม่มีการเทรดนะหรือปริมาณการเทรดมันน้อย เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะ delete ออกจากกระดานเทรดแต่เหรียญเนี่ยมันจะไม่หายไปไหนนะฮะจริงๆเนี่ยผมก็ใช้กระดานของ โอ เค เอ็กซ์ อยู่นะแล้วก็มีเหรียญนะเช่นเนี่ยเหรียญไอหมาพิทบูเนี่ยนะฮะเหรียญ จี เอ็ม เหรียญเอ่อไม่ว่าจะเป็นอะไรนะเอ่อไซ ไซตาเชนอะไรพวกนี้นะฮะเหรียญดอมอะไรพวกนี้นะฮะพวกเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญที่กระดาน โอ เค เอ็กซ์ นะเขา delete ออกนะแต่เหรียญมันไม่หายไปไหนฮะแค่มันไม่มีมูลค่านะเวลาเราดูเนี่ยเราต้องไปดูที่ท้ายกระเป๋านะฮะมันก็จะมีเหรียญ แล้วถามว่าเหรียญพวกนี้สามารถโอนออกแล้วเขากลับมา relist ก็คือกลับมา list ใหม่ได้ไหมกลับมาได้ฮะถ้าเมื่อไหร่นะมันมีการเทรดมากขึ้นนะเช่นไอเหรียญพิทบูเนี่ยนะถ้ามีการเทรดมากขึ้นเขาก็จะกลับมา relist นะก็คือกลับมา list ใหม่อ่ะฉะนั้นเหรียญพวกนี้ก็จะกลับขึ้นมาเทรดได้ใหม่นะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะโอนนะไปไว้ในกระเป๋าก็ดีใน wallet ก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยคุณก็อ่าโอนนะก็คือถอนเหรียญไปโอนก็ดู chain ดีๆนะโอนผิด chain ระวังเงินหายนะค่าธรรมเนียมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณห้าดอลลาร์นะผมเคยโอนเหรียญออกอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าไอเหรียญพวกนี้เนี่ยมันถูกรีเอ่อ delete นะเอ่อแล้วอนาคตมันอาจจะ relist กลับมาก็ได้นะอันนี้ เอ็ก อี ซี นะเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อในกระดาน โอ เค เอ็กซ์ ผมซื้อในกระดานของตัวอ่า Binance นะมันก็เลยไม่มีปัญหาอะไรอ่ะอันนี้ปัญหาที่มีคนถามเยอะมากว่าเหรียญ เอ็ก อี ซี ใน โอ เค เอ็กซ์ หรือเหรียญอื่นๆนะหายไปไหนจริงๆไม่ได้หายไปไหนมันยังอยู่ฮะแค่มูลค่าเนี่ยเขาถูกตัดออก เขาตัดมูลค่าออกนะอ่าแต่เหรียญเนี่ยสามารถโอนออกได้แล้วสามารถที่จะไปโอนไปกระดานอื่นได้นะแต่ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ห้าดอลลาร์นะคุณต้องมี stable coin ที่มีมูลค่าห้าดอลลาร์ด้วยนะอันนี้ในการโอนนะอ่ะว่ากันไปอีกเรื่องนึงนะก็เป็นเหมือนเอ่อเหล้าเก่านะเอามาขายใหม่จริงๆแล้วเนี่ยกราฟของจาวันเองเนี่ยนะฮะเขาก็พูดถึงว่าราคาของ Luna Sea เนี่ยถ้าเอา ในช่วงหลังจากนี้เนี่ยนะฮะที่ไม่ไกลไปกว่านี้เนี่ยโอกาสที่จะกลับมาที่สองสตางค์เนี่ยก็เป็นไปได้นะฮะเอ่อเขามองว่าหลังจากนี้นะในทางเทคนิคเนี่ย Luna Sea จะกลับมาสองสตางค์หลายคนก็เริ่มเอาเครื่องคิดเลขมาคิดแล้วเพราะอะไร เพราะว่าเหรียญในลักษณะแบบนี้เคยกลับขึ้นมาได้นะตัวอย่างบางคนบอกเอาตัวอย่างมาดูนะจริงๆอ่ะมันก็เหมือนเหล้าเก่าในขวดใหม่นะฮะก็คือตัว เอ่อ Floki นั่นแหละ Floki เนี่ยก็เป็นเหรียญเนี่ยถ้าเกิดคุณเห็นทรงกราฟเนี่ยจะคล้ายกันนะเออเนี่ยสมมติถ้าเกิดคุณปิดนะฮะชื่อเหรียญ Floki นะปิดชื่อเหรียญนะอ่าแล้วคุณดูกราฟเนี่ยมันจะเหมือนกันกับลูน่ามากเลยนะเห็นไหมทรงมันเหมือนกันนะแล้วมีการเด้งขึ้นสองขยักเหมือนกันด้วยนะเออมีการเด้งขึ้นสองขยักเหมือนกันนะหลังจากนั้นมาเนี่ยถึงจะกลับขึ้นมานะฮะที่หนึ่งสตางค์คือเขาเคยหนึ่งสตางค์แล้วกลับมาหนึ่งสตางค์และกำลังจะขึ้นไปสองสตางค์แล้วนะเออกำลังจะขึ้นไปสองสตางค์นะและไอเนี่ยมันมีตั้ง เก้าจุดห้า trillion นะเออ เก้าจุดห้า trillion เนี่ยคือมากกว่า Luna Sea อีกไอเหรียญเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดมันไปสี่สตางค์ได้ Luna Sea ก็ไปแปดสตางค์ได้ฮะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ช่วงเวลาที่เรารอแล้วถามว่ามันรอนานแค่ไหนจริงๆตัว Floki เนี่ยรอมาสามปีนะตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ่อปีสองพันยี่สิบสองนะมันเคยขึ้นเนี่ย all time high ในปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะเพิ่งจะมาขึ้นแล้วสร้าง all time high ใหม่เนี่ยนะฮะในปีสองพันยี่สิบสี่นะสองพันยี่สิบเอ็ดปัดสามปี ลากมะม่วงสามปีนะฉะนั้นเนี่ยถามว่า สมมติเนี่ยคุณมีเหรียญอยู่เนี่ยคุณถือไว้แบบยาวๆเลยไงก็ได้ได้เงินแหละถ้าเกิดมันมีเหรียญที่มันสามารถกลับไปที่ราคาเดิมได้ ส่วนหลายคนนะคนในชุมชนก็มักจะหยิบยกเอาประเด็นนี้ขึ้นมาพูดนะฮะว่า ภายใต้นะการดูแลและการพัฒนาต่างๆเนี่ยนักพัฒนาก็พัฒนาไป ส่วนตัว Binance เองก็มีหน้าที่เผาไปซึ่งตัว Binance เนี่ยนะฮะเขาก็เผาเหรียญให้อยู่สองเหรียญด้วยกันคือเหรียญเขาเองก็คือ บี เอ็น บี นะกับเหรียญของ Luna Sea ซึ่งเป็นการเผาให้คอมมูนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงซึ่งเออเขาก็ไม่เคยเผาให้เหรียญอื่นอันนี้ก็มีการพูดถึงนะฮะอีกเรื่องนึงซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยคือเรื่องการยุติคดี จริงๆเนี่ยการยุติคดี การยุติคดีเนี่ยนะฮะหรือ เอ่อศาลจะพิพากษานะฮะตามข้อตกลงนะตามข้อตกลงนะก็เอ่อมันจะเกิดขึ้นในวันที่สิบสองมิถุนายนนี้นะเหลืออีกหกวันถ้านับจากวันนี้นะเราก็ต้องรอลุ้นกันว่าวันที่สิบสองมิถุนายนเนี่ยนะฮะข้อตกลงระหว่าง Terraform Labs กับตัว เซก เนี่ยตกลงอะไรกันไปบ้างนะฮะแล้วเออจะมีการชดเชยให้ผู้เสียหายอย่างไรก็ต้องรอดูนะฮะแล้วศาลเห็นชอบไหมถ้าศาลเห็นชอบก็เรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องดีแล้วก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเออ เขาเรียกไงข่าวที่ทำให้บูรันนะฮะอ่าว่ากันไปนะอีกเรื่องนึงก็มีการจับนะเอ่อในเว็บสามจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครใช้กระดานของ Binance อยู่แล้วลองเข้าเว็บสามเนี่ยนะฮะมันจะมีเหมือนเป็นเลขกระเป๋า เออคนนี้เป็นเออเขาเรียกว่าอินฟูนะของฝั่งตุรกีเนี่ยนะฮะที่เขาก็กาว Luna Sea ค่อนข้างบ่อย เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเราไปค้น ยู เอส ที เนี่ยในเว็บสามของ Binance เนี่ยจะปรากฏนะฮะ Stablecoin ยู เอส ที ซี เนี่ยขึ้นอยู่นะก็จะเป็น ยู เอส ที ซี แต่ละ chain นะนะผมก็เลยมองว่าอ๋อมันอาจจะเป็นการเปิดอินเทอร์เน็ตบล็อกเชน ที่เราอัปโหลดไปเมื่อไวๆเนี้ยนะฮะไอการเปิดอินเทอร์เน็ตบล็อกเชนเนี่ยก็อาจจะทำให้เหรียญพวกนี้สามารถเห็นได้ใน chain อื่นๆ ใน chain อื่นๆ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยนะมันเป็น stablecoin นะพอ stablecoin มันก็สามารถโอนไปใน chain อื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็น chain ของ บี เอ็น บี ของ Ethereum นะฮะ chain ของอะไรบ้างเนี่ยนะ Matic นะเออ chain ของ เอ วี เอ ที นะ chain ของ Luna C นะ Luna Classic เนี่ยอันนี้ก็เป็น stable coin USTC ที่เกิดขึ้นนะฮะว่ากันไปอันนี้ถือว่าเป็นการเห็นนะฮะตัวเหรียญที่อยู่ในเว็บสามของ Binance อ่ะ ส่วนเหรียญมีมนะฮะที่ตอนนี้หลายคนก็จับตามองก็จะมีอะไรนะอ่าชิบะเปเป้แล้วก็โฟกี้นะหลายคนก็บอกว่าชิบะเนี่ยอาจจะเสียตำแหน่งให้กับเปเป้ก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เปเป้เนี่ยมันเป็นเหรียญที่มันสวมหมวกสีแดงนะมันเป็นสัญลักษณ์ของทรัมป์อ่ะนะฮะผมก็ไม่รู้ว่านี่มันเป็นเอ่อเหรียญในลักษณะที่เอ่อเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือเปล่านะเพราะมันไม่มี backup อะไรนะฮะเอ่อก็ดูกันไปสำหรับตัวเปเป้นะฮะอันนี้ก็เป็นภาพข่าวอีกอันนึงก็ตัว แม็ก นะก็ยังมองว่ามันจะเป็น bull run หลังอย่างนี้จริงๆหลายคนก็มองว่าการ sideway ออกข้างเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในเมษาปีที่แล้ว จนถึงเดือนตุลาของปีที่แล้วนะในช่วงนี้เนี่ยมันก็ออกข้างในลักษณะรู้สึกว่ามันเหมือนกันนะ คุณดูนะทรงมันจะคล้ายๆกันนะเนี่ย ไอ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  slope ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตรงนี้ไหม นะฮะถ้าเกิดมันออกข้างแล้วลงมาในลักษณะแบบเดิมอีกเนี่ยนะโซนเนี้ยมันก็จะเหมือนโซนนี้นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยจนกว่าจะเลือกตั้งมันอาจถึงจะขึ้นใหม่ในเดือนตุลาพฤศจิกานะแล้วก็ขึ้นไปถึงตรงนี้ในเดือนเมษา แล้วก็ออกข้างใหม่อย่างนี้นะไปจนถึงพฤศจิกาแล้วก็ขึ้นใหม่นะฮะจนถึงเมษาของอีกปีหนึ่งถ้าเกิดมันทำ pattern ซ้ำกันซ้ำกันอย่างนี้นะก็แสดงว่าเออเราก็จะจับทางถูกนะว่าไอ้ bull run bull run เนี่ยมันจะอยู่ช่วงไหนบ้าง ส่วนเจ้ามือจริงๆเจ้ามือเนี่ยเริ่มช้อนซื้อเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีเปเป้นะเอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็ชิบะนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาได้รับข่าวอะไรนะฮะแต่ปัญหาก็คือว่าเรามีเหรียญอยู่ในจุดที่ต่ำสุดแล้วเราก็คงไม่กังวลอะไรมากนะฮะก็อยู่แค่รอได้รอไม่ได้เท่านั้นแหละนะฮะอันนี้ก็เป็นพวก เอ่อคนในชุมชนนะนะวันนี้เสียงผมเนี่ยจะแปลกๆนิดนึงนะพอดีผมติดโควิดนะเออเสียงมันก็จะขึ้นจมูกนิดนึงนะไม่ได้เสียงหล่อนะฮะวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะเสียงมันอาจจะหายหายไปบ้างก็ต้องขออภัยจริงๆไม่เป็นอะไรมากฮะแค่เสียงแหบเท่านั้นแหละ ส่วนปริมาณการซื้อขาย เอ่อตัว Bitcoin นะเมื่อวานนี้ก็มีปริมาณซื้อขายที่เป็นบวกนะสี่ร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะ ส่วนการเผาจริงๆ Coin ก็ดำเนินการเผาให้แต่ไม่ได้มากเท่ากับการเผาของตัว Binance นะ Binance เผามากกว่านะซึ่งตอนนี้ก็เผาไปแล้วสิบล้านดอลลาร์สหรัฐนะสามร้ อยหกสิบหก ล้านบาทนะ เผาใช้เงินเยอะมาก ส่วนตัวเอ่อ บิตคอยน์ก็ทำทรงคล้ายๆกับปี สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นะ จริงๆเรื่องนี้เราก็พูดกันหลายครั้งนะว่าทรงมันคล้ายๆกัน ก็ต้องดูกันไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นข่าวที่โรบินฮูดเขาจะซื้อนะกิจการของบิต บิต บิต บิตแต้ม บิตทัมนะ ก็ว่ากันไปนะ เป็นเรื่องทางการเมืองนะ อ่า ส่วนเวโล อ่า เวโลนี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญอีกอันนึงซึ่งเป็นความหวังของหมู่บ้านใช่ไหมฮะ เวโลเนี่ย เอ่อ คนนี้เนี่ยเขาก็มองในทาง pattern จริงๆมันเป็นทางตำรานะ เวโลเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่ลากมะม่วงแล้วกลับขึ้นมาได้แล้ว ตำราเป๊ะมากเลยนะ คือมันขึ้นปุ๊บใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็นรูปถ้วยนะ แล้วขึ้นมาแล้วย่อลงมานะ แล้วก็จะขึ้นต่อ คือถ้ามันขึ้นต่อเนี่ย คือมันลอกตำรามาเปียบเลยนะ เพราะตำรามันอย่างนี้จริงๆนะฮะ เหรียญมันจะลงมาแบบเนี้ย เออ เหรียญมันลอกตำรามา ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันลอกตำราแล้วเป็นไปตามตำราเนี่ยนะฮะ มันก็จะขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์กว่าๆ อ่า หนึ่งดอลลาร์นะฮะ จุดหกห้านะ ดอลลาร์สหรัฐ อ่า ใครมีอยู่เท่าไหร่ก็คูณเครื่องคิดเลขไปนะว่าจะได้เงินเท่าไหร่สำหรับสิ้นปีนี้ เพราะว่าอันนี้เขามองไว้เนี่ย มันจะจบราคานี้ ไม่ใช่สิ้นปีสิ ในราคานี้เนี่ยนะฮะ อยู่ที่หนึ่งดอลลาร์กว่าเนี่ย จะอยู่ประมาณ เอ่อ เดือนมีนานะ น่าจะอยู่ประมาณเดือนมีนาของปีหน้า นะฮะ ฉะนั้นเนี่ย เหรียญเนี้ยคุณอาจจะต้องถือรอหนึ่งดอลเนี่ยนะฮะ ประมาณมีนาถึงเมษาปีหน้านะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไวๆนี้นะ คุณเห็นแบบนี้อาจจะเร็วๆนี้ แต่จริงๆไม่ใช่หรอก กว่ามันจะขึ้นไปลักษณะแบบนี้ได้เนี่ย ก็อยู่ที่ราวๆประมาณเดือนมีนาเมษาปีหน้านะ สำหรับเวโล อ่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ